หลายคนอาจจะไม่คุ้นนะคะว่าตัวอัลปาก้าเนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อกี้เห็นแวบๆไปแต่ไปรู้จักกันเพิ่มเติมนะคะว่า
ครับ ฮะ
มันมีลักษณะอย่างไรเด็กๆควรจะไปเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะโดยที่เราจะพาไปที่อัลปาก้าฮิลล์อยู่ที่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะที่นั่นเนี่ยเขามีฟาร์มที่มีสัตว์หายากอยู่หลายชนิดรวมทั้งพระเอกของฟาร์มอย่างอัลปาก้าด้วยนะคะติดตามจากคุณกรรณิกาตระกูลสาค่ะ
ครับ
วันนี้พาครอบครัวชาวสุขหรรษามาเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักค่ะ จุดหมายของเราก็คือที่อัลปาก้าฮิลล์ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีห้อมล้อมไปด้วยขุนเขา อากาศดีทีเดียวค่ะ ทุกๆคนที่มาที่นี่ก่อนเข้าชมจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อค่ะ สวมรองเท้าที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ และจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย ให้คำแนะนำให้ความรู้ตลอดการเที่ยวชมค่ะ สิ่งที่ห้ามพลาดนะคะ เมื่อมาที่อัลปาก้าฮิลค่ะ นั่นก็คือมาสัมผัสกับน้องอัลปาก้าที่อยู่ด้านข้างของเราตัวเป็นๆแบบนี้นะคะ สัมผัสได้ถึงความน่ารักและความน่าเอ็นดูค่ะ ซึ่งน้องอัลปาก้าที่มาอยู่ที่นี่นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรูค่ะ แล้วก็ถูกนำเข้ามาเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็มีความตั้งใจที่จะเพาะพันธุ์อัลปาก้าค่ะ ให้มีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของน้องๆอัลปาก้ากันค่ะ ไปเลย น่ารักไหม อัลปาก้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ชอบอยู่กันเป็นฝูง จัดอยู่ในตระกูลอูฐ จุดเด่นคือมีขนที่หนานุ่มและสวยงาม ชาวอินคานิยมนำขนมาใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม ความสูงประมาณ 150 เซนติเมตร อายุขัยเฉลี่ยประมาณ 10 ปีค่ะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ตัวละ 100,000 ถึงหลากหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ น้องๆอัลปาก้าที่นี่จะมีลักษณะท่าทางที่ใจดี เป็นมิตร หน้าตาจะแอบขี้สงสัยนิดนึงค่ะ อารมณ์ดีมาก ถ้ามองจากมุมปากก็จะเหมือนน้องอัลปาก้ายิ้มตลอดเวลา ทำให้น้องๆอัลปาก้านั้นเป็นพระเอกของที่นี่ ครองใจทุกเพศทุกวัยค่ะ อัลปาก้าฮิลมีพื้นที่กว่า 250 ไร่ค่ะ ก็เป็นสวนสัตว์ขนาดย่อม ถัดจากอัลปาก้าก็จะได้เจอกับนกแสนรู้อย่างคาโคเทลและนกแก้ว นี่คือหลุมแพรรี่ด็อกแสนรู้ค่ะ ที่มีตัวที่โดดเด่นคือตัวสีขาวเผือกในตาสีแดง เป็นสีที่หายากที่สุดค่ะ เดินมาอีกนิดก็จะได้เจอกับเจ้ากระต่ายน้อยกว่า100ชีวิต ที่มาห้อมล้อมเราแบบเป็นมิตร และก็ไม่กลัวคนมารออาหารจากเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์แปลกๆหลายชนิดที่ไม่เคยเห็นอย่างเช่น เจ้าฟอเรสแสนซนที่นอนซุกอยู่ในกล่อง ขนฟู ลำตัวยาว หน้าตาน่าเอ็นดู ที่เห็นนี่คือเจ้าเต่ายักษ์สุคาต้าค่ะ ตัวใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก อย่างตัวที่เห็นนี้อายุกว่า 30 ปีแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพาตาโกเนียมาร่า สัตว์หน้าแปลกของโลก หน้าคล้ายกระต่าย ลำตัวคล้ายสุนัข หากยังไม่เคยเห็นหนูตัวยักษ์เท่าหมูแคระก็มารู้จักสัมผัสกับเจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่าที่มีขนแข็งๆแล้วก็เชื่องมากด้วยค่ะ ปิดท้ายแบบสวยสง่ากับราชินีแห่งแมวเปอร์เซียตัวสีขาวตาสีฟ้าเขาบอกว่าหายากมากเลยนะคะ
อ๋อจริงๆจริงๆก็เพิ่งเคยรู้ว่าจริงๆที่เมืองไทยก็มีอัลปาก้าด้วยซึ่งตอนแรกมาก็ ไม่รู้ว่าคือหน้าตายังไงครับก็เลยอยากมาดูครับ
และนี่ก็เป็นสุขหรรษาแบบเที่ยวฟาร์มชมสัตว์สัมผัสอากาศสดชื่นสุขหรรษาสัปดาห์นี้แนะนำอัลปาก้าฮิลล์ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะธนวัฒน์วิวิทย์อักษรกุลถ่ายภาพกนิกาตระกูลสาทีมข่าว3 Family รายงาน